ถ้าพี่เทพถามเพื่อนๆว่า ปราสาทขอมที่อยู่เหนือสุดในประเทศไทยอยู่ที่ไหน เพื่อนๆนึกออกกันไหมครับ ถ้านึกไม่ออกมาเที่ยวพร้อมกันกับพี่เทพเลยนะครับ เที่ยวอย่างเทพ เที่ยวกับพี่เทพ ประวัติศาสตร์ไม่มีน่าเบื่อแน่นอนครับ
และบริเวณนี้คือวัดเจ้าจันทร์นะครับหรือปรางเจ้าจันทร์ก็ได้นะครับเป็นปราสาทขอมที่อยู่เหนือสุดในประเทศไทยนะครับอยู่บริเวณศรีสัชนาลัยเป็นปราสาทเนื่องในอารยธรรมขอมเลยนะครับเป็นปราสาทที่มีเรือนธาตุนะครับแล้วก็ซ้อนชั้นขึ้นด้านบนนะครับจบด้วยบัวยอดด้านบนเห็นไหมแต่จะเป็นรูปทรงที่ได้รับอิทธิพลจากขอมก็จริงแต่ว่าจะเป็นคนพื้นถิ่นเอามาประยุกต์เอามาปรับนะครับ ถามว่าซ้อนชั้นยังไงเห็นปราสาทตรงนี้ไหมครับเนี่ยปราสาทหนึ่งแล้วก็ย่อตรงเนี้ยขึ้นไปเป็นด้านบนแล้วก็ย่อก็ขึ้นไปเป็นด้านบนอีกย่อไปเป็นด้านบนจนถึงบัวยอดด้านบนนะครับก็ ถ้าเป็นรูปทรงแบบเนี้ย เดาไม่ยากใช่ไหม <laughs> ว่าสร้างจากศิลาแลงแล้วก็เป็นรูปทรงปรางอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะประมาณชัยวรมันที่7หรือหลังจากชัยวรมันที่7นะครับถือว่าเป็นเฉลียงตรงเนี้ยอันนี้อยู่ที่เมืองเฉลียงต้องบอกก่อน เป็นชุมชนเริ่มแรกก่อนการมีศรีสัชนาลัยก่อนการมีสุโขทัยเพราะฉะนั้นเขาก็เป็นอารยธรรมที่เป็นแบบขอมมาก่อนอย่างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองเฉลียงตรงนู้นนะครับเขาก็สันนิษฐานว่าเป็นปราสาทขอมมาก่อนก่อนที่จะมีการสร้างเจดีย์ทรงพุ่มข้าบินทับแล้วก็มีภายหลังก็ตกเป็นของอยุธยาก็จะมีการสร้างปรางแบบอยุธยาครอบอีกทีหนึ่งตรงนั้นน่ะจะเป็น3อารยธรรมเลยอยู่ตรงนู้นนะครับก็จะมีกลิ่นอายขอมกลิ่นอายสุโขทัยแล้วก็กลิ่นอายของ อยุธยาเจืออยู่ตรงนั้นครบเลยไปดูกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกลิ่นอายของขอมเลยนะครับเนี่ยขอมชัดๆอาจจะเป็นปางประจำชุมชนอะไรตรงนี้นะครับแต่ว่ารูปทรงเนี่ยอาจจะเป็นขอมที่แบบไกลๆมาประยุกต์ออกมาเป็นศิลปะแบบว่า เฉพาะพื้นถิ่นแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างใน ด้านในก็จะเป็นโถงใหญ่นะครับก็ประดิษฐานรูปเคารพแต่เราไม่พบว่ารูปเคารพเป็นอะไรนะครับก็จะเป็น ฐานอยู่แต่ว่าเป็นฐานเนี่ยก็เป็นรูปทรงของขอมชัดเจนเลยนะครับ ก็จะมีส่วนของ หน้าบันมีซุ้มหน้าบันมีอะไรไปนะครับแต่ว่า ไม่ได้มีการสลักลวดลายอะไรเพราะว่าถ้าเป็นพื้นผิวศิลาแลงแบบนี้เขาจะฉาบปูนประดับนี่เห็นไหม งดงามมาก แล้วประตูถ้าเป็นปราสาทขอมเนี่ยของแท้ๆเลยอะประตูด้านข้างจะเป็นประตูหลอกใช่ไหมแต่ปางวัดเจ้าจันเนี่ยเป็น ตุ้มเป็นซุ้มจระนำครับเนี่ยแล้วก็มีโกลนอยู่น่าจะเป็นโกลนแบบประดิษฐานพระพุทธรูปแต่หายไปหมดแล้วก็เป็น3ด้านเลย ด้านนี้ก็เป็นเหมือนกัน เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้จะเป็นข้อแตกต่างเนาะเพราะว่าถ้าเป็นปราสาทขอมแท้ๆเลยเนี่ยเขาจะเป็นประตูหลอกทำเป็นประตูหลอกแล้วก็ปิดทึบไปเลยแต่เนี้ยจะทำเป็นซุ้มจระนำเข้าไปแล้วก็ภายในน่าจะประดิษฐานปูนปั้นพระพุทธรูปอะไรก็ว่าไปนะครับข้างๆก็มีมณฑป เดี๋ยวพาไปดูมณฑปกัน อันนี้น่าจะเป็นโกลนนะครับเป็นพระอัฏฐารส สูงขึ้นไปนู่นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปที่นิยมสร้างในสมัยสุโขทัยนั่งยืน นอน เดินอะไรเงี้ยพระสี่อิริยาบถนะครับถ้าจะเห็นชัดก็เอามาจากลังกาเนาะเขาเอาอะไรมาด้วยเอาพระ ปางสี่อิริยาบถนี้มาแล้วก็เอาช้างรอบมาเอาเจดีย์ทรงลังกามาอะไรเงี้ยครับอันนี้จะเป็นอิทธิพลที่เอามาจากลังกาหลังจากที่ขอมเริ่มเสื่อมอำนาจลงไปจนหมดนะครับจากปราสาทขอมก็กลายเป็นพุ่มข้าวบิน จาก ปราสาทขอมกลายเป็นเจดีย์ทรงลังกาอะไรอย่างเงี้ย นะ กระเทาะหมดละเสียดายนะครับองค์ใหญ่มากเลยนะ ดีนะเนี่ยเป็นปราสาทขอมที่ไม่ถูกรื้อลงถ้าเป็นที่อื่นอ่ะรื้อลงไปบ้างพอกทับจากปราสาทอย่างทางอีสานอย่างเงี้ยจากปราสาทขอมแบบเนี้ยกลายเป็นเจดีย์เป็นอะไรหมดเลยเขาก็มาสมัยหลังเนาะอันนี้ก็ ดัดแปลงจากปราสาทขอมให้กลายเป็นเจดีย์ประธานของวัดไปเลยนะครับเนี่ยก็จะมีวิหารอยู่ด้านหน้า แล้วก็ด้านในฐานชุกชีนะครับเราจะเห็นพระพุทธรูปอยู่เห็นไหมเนี่ยโกนพระพุทธรูปที่เนี่ยเขาจะทำเป็นจากศิลาแลงนะครับเนื่องจากศิลาแลงเขาเยอะนะเขาก็จะสกัดที่บ่อเลย ถ้าจะอยากเห็น นึกภาพไม่ออกต้องไปกำแพงเพชรกำแพงเพชรเขาก็จะมีบ่อศิลาแลงบ่อศิลาแลงที่เขากำลังขุดศิลาแลงมาใช้อ่ะเขาสกัดเป็นพระพุทธรูปตรงนั้นเลยเนี่ยเขาสกัดเป็นโกนเป็นตัวเป็นหน้าเป็นอะไรแล้วเขาก็พอกปูนประดับปั้นให้งดงามนะครับแล้วก็ ลงรักปิดทองอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยแต่โกนเป็นอย่างนี้มันจะแตกต่างจากอยุธยาอยุธยานั่นก็จะเป็นโกนหินทรายเพราะอะไรเพราะว่า อยุธยาเขามาจากละโวแล้วละโวรูปเคารพส่วนใหญ่เขาทำจากอะไรเขาทำจาก หินทรายใช่ไหมครับพวก ขอมอ่ะขอมเขาจะทำจากหินทรายนะเขาสลักเก่งอะไรเก่งนะครับเพราะนั้น ฝั่งอยุธยาเนี่ยก็จะทำขึ้นจากหินทรายแต่ว่าก็เอาไป โบกปูนประดับอะไรเหมือนกันนะครับมีกรรมวิธีเหมือนกันแต่กรรมวิธีตั้งต้นเนี่ยต่างกันที่วัตถุดิบวัสดุไม่ใช่วัตถุดิบ <laughs> พูดเป็นรายการทำอาหารเลยเป็นวัสดุนะครับอย่างของที่นี่เป็นศิลาแลงที่นู่นก็จะเป็นหินทรายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเที่ยววัดที่อยุธยาไปอย่างเงี้ยเราเห็น พระพุทธรูปหินทรายที่วางละเกะละกะอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ คือเขาถนัดแบบนั้นนะครับจนมาช่วงหลังๆนี้ก็เริ่มมีการหล่อเป็นโลหะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแทน อย่างของสุโขทัยพระพุทธรูปสวยๆมีเยอะนะแต่ก็โดนขนไปกรุงเทพหมดจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่สร้างบ้านแปลงเมืองใหม่แล้วรัชกาลที่1รัชกาลที่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบพระพุทธรูปจากหัวเมืองเหนือเพราะว่าเขาเห็นว่างดงามทรงคุณค่าแล้วก็ทำจากโลหะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมืองมันก็ร้างเนอะออกไหมตอนนั้นเขายังไม่มีการมาบูรณะยังไม่มีการมาสนใจเมืองร้างเมืองเก่าอะไรเงี้ยอย่างกรุงศรีอยุธยาเองก็ตามนะครับที่เห็นอิฐว้าวๆแหว่งๆที่เหลืออยู่แค่นั้นอ่ะเพราะอะไรเพราะก็เอาอิฐจากที่เมืองกรุงเก่าอ่ะไปสร้างรัตนโกสินทร์นั่นแหละครับอิฐอยุธยาเลยเหลือแค่นั้นมันก็เหมือนกับที่ทางเหนือพระพุทธรูปก็โดนย้ายไปเยอะอย่างวัดมหาธาตุสุโขทัยอย่างเงี้ยพระศรีศากยมุนีอย่างเงี้ยก็ไปอยู่ที่วัดสุทัศน์หรือวัดอะไรสักอย่างนี่แหละอย่างพระพุทธรูปทองคำที่อยู่ที่วัดไตรมิตรอ่ะที่ตรงเยาวราชอ่ะอันนั้นก็เอามาจากสุโขทัยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสุโขทัยเนี่ยเขาร่ำรวยมากนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะวิวัฒนาการในการทำพระอะไรอย่างเงี้ยเขาล้ำหน้าไปมากๆเลยนะเพราะว่าเขา มีชื่อด้วยนะมีชื่อเสียงเรื่องการทำพระพุทธรูปได้อ่อนช้อยงดงามนะครับอย่างพุทธชินราชก็ ยุคสุโขทัยเหมือนกันสุโขทัยเขามีอยู่4หมวดใช่ป่ะหมวดใหญ่หมวดตะกวนหมวดชินราชหมวดกำแพงเพชรหมวดเบ็ดเตล็ดอะไรอย่างเงี้ย เขาเนี่ยความ มันมีรายละเอียดถี่ถ้วนอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ พระปรางวัดเจ้าจันทร์เนี่ยก็เป็นพระปราง องค์เดียวที่อยู่ในเมืองศรีสัชนาลัยหรือสุโขทัยนี่เลยมั้งที่ใช้วิธีบูรณะโดยวิธีอนัตติโลซิสนึกออกไหมอนัตติโลซิสคืออะไรเนี่ยอย่างเห็นไหมเขาสร้างเนี่ยเขาจะใช้ศิลาแลงก้อนใหญ่อย่างถ้าเป็นอย่างของไทยของไทยใช้ศิลาแลงก้อนแค่นี้ในการก่อสร้าง เห็นไหมแต่ของขอมอ่ะเขาจะใช้ก้อนใหญ่เขาจะตัดมาก้อนใหญ่ๆเบิ่มๆมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาพังถล่มก็พังถล่มลงมาเขาก็เลยต้องหาชิ้นส่วนที่ถล่มมาว่ามันอาจจะมาจากจุดไหนแล้วก็เอามาทดลองประกอบแล้วก็ ถ้าตรงไหนมันหายไปก็ต้องเสริมด้วยวัสดุแบบเดิมแต่ว่าไม่แกะสลักลวดลายอะไรใช่ไหมแล้วก็เอาวัสดุเก่าอ่ะขึ้นไปวางไว้บนจุด ให้มันเป็นเหมือนกับตำแหน่งเดิมให้ได้มากที่สุดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการ บูรณะแบบอนัตติโลซิสอย่างปราสาทหินต่างๆปราสาทพิมายโบโรพุทโธปราสาทพนมรุ้งอะไรอย่างเงี้ยเมืองต่ำเนี่ยก็ใช้วิธีอนัตติโลซิสหมดเลยนะครับจะใช้ได้ดีกับ โบราณสถานที่วัสดุทำมาจากหินทรายศิลาแลงก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นอิฐเป็นลายปูนปั้นใช้วิธีนี้ไม่ได้
และนี่ก็คือวัดเจ้าจันทร์ครับ ปราสาทขอมที่อยู่เหนือสุดในพื้นแผ่นดินไทย ถ้าใครแวะมาเที่ยวศรีสัชนาลัย ก็อย่าลืมแวะมาที่วัดเจ้าจันทร์นะครับ มาเยี่ยมชมความงาม ถึงจะไม่ใหญ่โตอลังการเหมือนที่อื่น แต่ก็งดงามมีเสน่ห์มีมนต์ขลังไม่แตกต่างจากที่อื่นเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อมูลใดที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ หากท่านใดที่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ